ในโลก Minecraft นี้มีสิ่งที่เรียกว่าเวลาอยู่ ซึ่งจะมีทั้งเช้า เที่ยง เย็น แล้วก็มืด แน่นอนว่าในตัวเกมนั้นเราสามารถปรับเวลาเป็นเวลาไหนก็ได้ แต่ในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงทำตามหน้าที่ของมัน แบบนี้เรื่อยไปในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าชาวบ้าน แต่ถ้าวันหนึ่งเราสามารถหยุดเวลาขึ้นมาได้จริงๆล่ะครับ มันคงจะสนุกน่าดูเลยอะเพราะงั้นในวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนหยุดเวลานั่นเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ mod หรือ add-on เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้ก็ช่วยกันไปกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับการหยุดเวลาในโลก Minecraft สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าผมจะมาสอนทุกคนทำอะไร จากต้นคลิปแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนหยุดเวลาในเกม Minecraft นั่นเอง นะทุกคนเห็นหมูที่มันเดินอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนั่นแหละ ผมจะสามารถทำให้มันหยุดได้นะครับ นี่คือพลังของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนเคยดูส้มหยุดปะ นั่นแหละครับ แบบเดียวกันเลยนะฮะ
ให้หยุดนะ
ค่ะ เนี่ยมันจะกิ้ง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 ความตกใจหยุด
เฮ้ย
มันเจ๋งมากอะทุกคน มันหยุดเวลาได้เลยนะเว้ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช้ mod และ add-on นะครับ เราจะใช้เป็น Command Block นั่นเอง แค่บล็อกนี้บล็อกเดียวเท่านั้น เราก็จะสามารถหยุดเวลาทั้งโลกได้แล้วนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะทุกคน เราก็มาเสก Command Block กันเลยนะครับ ทุกคนสามารถเขียนตามผมได้เลยนะฮะ อ่ะ เขียนประมาณนี้นะครับ อ่า เรียบร้อย เราก็ได้ Command Block เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือนาฬิกานั่นเอง อ่ะ พอเราหยิบนาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มเขียนคำสั่งกันเลยนะครับ คำสั่งเนี่ยมันจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ไม่เยอะนะฮะ จะใช้แค่ Command Block บล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคน ปรับเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ปรับเป็น always ด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเขียนคำสั่งกันเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกคนสามารถไปดูได้ที่คำอธิบายนะครับ หรือว่าใต้ description ก็ได้นะฮะ ทุกคนไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือว่าจะเขียนตามผมไปเลยก็ได้นะฮะคำสั่งเนี้ย ผมว่าผมเร่งสปีดเลยดีกว่านะครับทุกคน เพื่อไม่ให้ทุกคนเสียเวลานะฮะ มันค่อนข้างยาวเลย แล้วก็ไปเขียนเอาตอนท้ายแล้วกันหยุดคลิป แล้วก็เขียนเอาแล้วกันนะ อ่ะผมเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็หยุดหน้าจอนี้แล้วก็เขียนตามผมได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้ผมบอกทุกคนไว้นิดนึงนะครับไอ้ตรงหลังคำว่า entity นะครับ มันเว้นครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า at e แล้วก็ตามนี้ได้เลยฮะ ปกติแล้วเนี่ยในคลิปผมนะฮะ พอมี command block เสร็จก็ต้องมีปุ่มใช่ปะแต่ในคลิปนี้เราไม่ใช้ปุ่ม แค่นาฬิกาอันเดียวนะครับ มันก็สามารถหยุดได้เลยนะครับทุกคน แต่ผมจะไม่หยิบมันนะฮะ เพราะถ้าหยิบปุ๊บมันจะหยุดปั๊บทันทีนะเริ่มน่าสนใจละ นี่คืออุปกรณ์ทั้งสี่อย่างนะครับ ที่ผมจะเอามาทดสอบในคลิปนี้นั่นเอง ว่ามันจะสามารถหยุดได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็จะมี Ender Pearl นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ World เอ่อ มันอ่านว่าอะไรก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เรียกว่าก้อนลมแล้วกัน ก้อนลมแล้วกันเนี่ยมันจะยิงออกไปแบบนี้ นี่มันจะคล้ายๆแบบลูกลมนะครับ ซึ่งถูกเพิ่มมาใหม่นะครับ ผมใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าก็เสียดายนะ เสียดายที่มันไม่มีอันนี้นะครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือธนูนะครับ แล้วก็ตรีศูลนั่นเอง trident นะฮะ เอาละทั้งสี่อย่างนี้นะครับ จะเป็นการทดสอบของเราในคลิปนี้นั่นเอง โอเคมา ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ย เราก็มาดูการหยุดเวลากันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องหาเหยื่อก่อนนะครับ ทุกคน หาเหยื่อที่จะเป็นตัวทดสอบให้เราด้วยเหมือนกันนะฮะ อ่า อย่างเช่นไก่ตัวนี้แล้วกัน มา เราจะมาดูว่านาฬิกาของเราอันนี้นะฮะ จะสามารถหยุดเวลาได้จริงหรือเปล่านะครับ สาม สอง หนึ่ง ยิงไปหยุดเวลา อ่า มันเร็วไปครับ โทษที หมายถึงลูกธนูมันเร็วไปนะ ผม ผมหยุดเวลาไม่ทัน งั้นเป็นตีศูนย์แล้วกัน แกะตัวนี้แหละ ต้องตายละ สาม สอง หนึ่ง เอาใหม่ อันนี้แหละ หยุดเวลาของจริง วัวตัวนี้มึงต้องตายแล้วแหละ ขอโทษด้วยนะเพื่อน บ๊ายบาย เฮ้ย หยุดแล้ว งะ นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ดูดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน มันหยุดนิ่งนะครับทุกคน ไม่ใช่แค่ตีศูนย์นะครับ วัวก็หยุดนิ่งนะครับ ดู ถึงมันจะหันหน้าหันซ้ายก็เถอะ เอาเป็นว่ามันหยุดแล้วกันนะครับ นี่ ดูลอยจากพื้นตั้งขนาดนี้ ไม่หยุดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ไม่ใช่แค่วัวนะครับ ดูตัวอื่น อย่างแกะตัวนี้ ผมตี ไม่ขยับ ไม่กระเด็นเลยนะฮะ มันจะไม่ขยับจนกว่าผมจะเอามือออกจากนาฬิกาอันนี้นะครับ ทุกคน พอเอามือออกปุ๊บ รออะไรครับผม ตบมือสิครับ มันเจ๋งมาก เอาใหม่ดูกันช้าๆชัดๆนะฮะ เราจะเปลี่ยนจากตีศูนย์เป็นลูกลูกธนูแล้วกันนะ แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะ เอ่อ จะหยุดเวลาทันไหมนะ เอาใหม่ เราดูดีๆ เฮ้ย นี่ กลางอากาศ ถ้าผมไม่เชื่อมันไว้ มันตายไปแล้ววัวตัวเนี้ย ซึ่งหลักการของมันเนี่ย ก็อย่างที่คนเห็นเลยนะฮะ ก็คือการถือนาฬิกาไว้นั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนะ ก็จะหยุดนิ่งหมดเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะลองเป็น Ender Pearl มั่งนะครับ เราจะปาไปบนยอดเขานู้นเลย เหมือนปาไปแล้วไม่อยากไปแล้วอะไรเงี้ย หยุดไว้ก่อน แล้วค่อยไปทีหลังอะไร ไป ปึ๊บ ทุกคนเห็นอะไรไหม จะไปดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นะฮะทุกคน กลางอากาศเลย ไงเราก็ยังวาร์ปมาต่อได้ เอาใหม่ปากลับไปที่เดิม เอ้ยไม่ไปละ เดินดีกว่า ดูทุกอย่างหยุดนิ่งหมด ตอนนี้มีแค่ผมเท่านั้นนะครับที่สามารถขยับได้นะ เวลาจงเดิน งาเอาละ Ender Pearl ไปแล้วต่อไปก็คือลูกลูกลมเออลูกลมโอเคมาปาไปบนเขาเหมือนกันนะครับเราจะปาใส่ต้นไม้ต้นนั้นแล้วกันนะหนึ่งสองสามหยุด ส้มหยุด ส้มหยุดเฮ้ย
ความตกใจหยุด
หยุดอยู่กับที่อุ้ย อ่า ระเบิดไปแล้วครับนี่แหละครับคือความวิเศษของไอ้เจ้าตัวลูกลมนะฮะเราสามารถปาไปใช่ไหมครับปาไปปุ๊บหยุด แล้วเราไปโดนมันก็จะสามารถระเบิดนั่นเอง และยังไม่หมดแค่นี้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถหยุดแล้วเอาออกได้ หยุดปุ๊บ เอาออก ทุกอย่างจะเดินปกติ เดินหรือเปล่านั่นวัวเดินลามะเดินธนูยิงได้ปกตินะฮะ แต่ว่าลูกลมวันนี้ ไม่ขยับมันหมุนอยู่อย่างนี้ก็จริงนะครับแต่มันจะไม่พุ่งนะฮะเอาใหม่ถ้าปลาปกติอ่ะปลา เห็นไหม ปลาไปได้ปกตินะครับแต่อันนี้มันไม่ไป ปุ๊บหยุด นี่โหชิดพื้นขนาดนี้ไม่ระเบิดด้วย เอาออกก็ไม่ขยับนะครับคือมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าเราจะไปโดนมันนะทุกคน นี่ โดนมันปุ๊บ ปัง และยังไม่หมดแค่นั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถทำให้มันขยับได้นะครับโดยการตี นี่เป็นไง มันเจ๋งมากทุกคนพอเอาพลังนี้มารวมกับไอ้เจ้าอันนี้นะครับเราก็จะสามารถทำอะไรก็ได้เลยนะทุกคนปุ๊บหยุด เปลี่ยนทิศทางก่อนเปลี่ยนทิศทางก่อนไปทางนู้น ไง ปาใส่ลามะเฮ้ยมีคนปาลูกบอลมาเฮ้ยโดนแน่หยุดก่อน แล้วเราก็ ไปอีกทาง ครับผมนี่คือความวิเศษของการหยุดเวลานั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนชอบอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดกันเยอะๆเลยนะแล้วก็กด subscribe ด้วยนะอันนี้คือสำคัญมากอย่าลืมนะครับผมจะแอบ spoil นิดนึงในคลิปต่อไปนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะอยู่ในคลิปของเราด้วยนั่นเองนะครับมันจะสามารถทำอะไรได้อย่าลืมติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะผมบอกได้เลยว่ามันจะไม่ใช่แค่ลูกลมอีกต่อไปนะครับจะเป็นลูกลมที่สุดยอดความทรงพลังมากๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าก็ spoil ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็น พลังแบบไหนหรือว่าจะมาอะไรที่มันเจ๋งๆแบบไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามดูนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ